กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ เอกกี้ ซียู และทีมงานคุณภาพกลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
เอาใหม่ดิ เห็นแต่อะไรเขียวๆเลย มองแต่เจ๊
เอาเลยไหมพี่เอกมา
เขากางไม้กางมือกางแขนกันทำไม
น้องปอนมาปอนมา มาดูใกล้ๆ
ทั้งหมดห้าลังใหญ่ๆ
มันคืออะไรห้าลังใหญ่ๆ
แต่ละลังเนี่ยเดี๋ยวเช็คลังแรกก่อนเนาะ
ไอ้ยา
อ่าเช็คลังเลข
ลังแรกเนี่ย
กี่กิโลลังเลข
น้ำหนักอยู่ที่ สิบ
โอ้
สิบ
สิบกิโล
สิบขีด
เอาเอา
นะครับผม
สิบกิโล
พูดไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไหมหกหรือเปล่า
สิบสิบ
หกจุดสิบหรือเปล่า
ไม่รู้
ไปแกะเถอะ
มาเราลุ้นเลยเดี๋ยวมันจะ
ไม่แน่นี่หมายเลขอะไร
คลิปยาวเนาะ
เดี๋ยว
จากจากจากไหน
ส่งส่ง ส่งมาจาก กองพัฒนา
ถ่าย ถ่ายได้ไหม
เกษตรอุตสาหกรรม
อืม
น่าจะได้แหละ
อืม
นี่นี่นี่ด้วย
เพราะว่า
อืม กรมส่งเสริม อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม เนาะ
ใช่
ถนนถนนพระรามหก
รายละเอียดอาจจะมีด้านในหรือเปล่า
พญาไทเขตราชเทวี
อืม
อืม
โอเค
มาลุ้นเลย
นะ เอ้ยย
เฮ้ย
ก็กันไกลหนีบมือ
อ ไอ้โย
อ้าวกรรไกรโดนมือเลยน้องไอ้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ทำงานไม่ได้แล้ว
อันนี้กินข้าวน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ
เออเข้าใจแล้วกินได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเรา
<laughs>
ไปเปิดลุ้นด้วยกันนะรู้สึกว่าเพื่อนจะจ่ออดใจไม่ไหวต้องจ่อบ้างแล้วล่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไร
เฮ้ย
แกมันคืออะไร
เฮ้ย ถึงกับเอามือปิดไว้เลยกำลังจะส่องกล้อง
ครับ
เฮ้ย
โอเค
มา พร้อมยังครับ เอฟ ซี พร้อมยัง
ห้า
ถ้าพร้อมแล้ว
สี่
สี่
ผมจะ
สาม
สอง
เดี๋ยวเขามีเขียนอะไรนี่
อ้าว
ไม่นับสามเลย
เอาไม่นับ
ในโพธิ
นี่
ไอ้
กลุ่มจิต
โปรโมท
ชาแนล
อาสา
กลุ่มจิตอาสาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ไอ้โย้ย
ไอ้ยอ
อ่า
กล่องเดียวก็จะแปดแล้ว
มาหนึ่งสองสาม
สี่สามสอง
มา
โอ้
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย
อะไร เอ้าน้องปอนทำไมยิ้มแปลกๆอ้าว
โย
มาถุงแรกขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นเกี่ยวกับกระเป๋านะฮะ
กระเป๋าหรือเปล่า
เอ
กระเป๋า
กระเป๋า
า กระเป๋าสะพายกระเป๋าผ้า
ว้าวอุ้ยมีแมสด้วย
มีแมสด้วย
เอ
อาย
แล้วก็
า
า
อีกถุงที่สอง
อะไรอ่ะ
เป็น
ถุงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเสื้อหรือเปล่านี่
เสื้อแขนยาวป่ะ
เฮ้ยเสื้อ
เสื้อกางเกง
อ๋อเสื้อกางเกง
ของผู้ชายของผู้ชาย
อันนี้ของผู้ชาย
เออเห็นว่า
ให้คุณพ่อ
เดี๋ยว
อ๋อ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ เราเอากางเกงไปให้คุณพ่อที่ใส่ขาด
อือฮึ
เออใช่ใช่
ดาก
อือฮึ
ดีไหม
ดี
ดีดีดี
ดีเนาะ
ดูก่อนว่าไซส์คุณพ่อ
แล้วก็
อ้ยา
ถุงต่อไปถุงนี้
หรือเปล่า
โอ
อันนี้ป่ะ
น้องปอนน่าจะชอบ
เฮ้ย
้ ตุ๊กตาน่ารักมากเลยเอฟ
อ้ยา
ซี
โอ้
โอ้ยยอ
ไอ้ยอ
ยา
ไอ้ยอ
ลังเบอร์เรอเลย
วางวางก่อนเนาะ
มีแมทด้วยนี่ เอฟ ซี
มีแมสหนึ่งลังเออหนึ่งกล่องนะครับโอ้
วางก่อน
โอ
ออกมาก่อน
อ่ะแกะก้ล่องต่อไปเลย
ขอบคุณมากอ้าวขอบคุณมากๆครับกล่องแรกก็เซอร์ไพรส์แล้ว
กล่องต่อไป
เอฟซี
อ้ยา
กล่องที่สองครับ
กล่องที่สองมา
สุดตื่นเต้นพี่น้อง
จัดมา
เฮ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวโดนของ
ไอชะฮายา
ไม่โดนมันไกล
เออ
นี่ใน เอฟ ซี
ไม่น่าเชื่อ
ลุ้นระทึกมากเลย
ว่ามันจะคือ
อะไร
เฮ้ยเห็นแล้ว
ไม่รู้
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ย
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสื้อป้า
อย่าแกะกับกับท่านอย่า
พร้อมยัง
แล้ว
อย่าแกะกล่องนี้
สิบสี่กิโลกล่องนี้
ไอ้ยา
สิบสี่กิโล
ปึ๊บเฮ้ยไม่ออก
เฮ้ย เฮ้ยแกะอีกสักหน่อยเถอะ
ย่า
หลุด
อียอ
เอ้ยเอ้ย
ห้าลังใหญ่
ปึ๊บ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 หลุด
คือว่า โอ้โห
เฮ้ย
เสื้อผ้าอย่างด
เสื้อีผ้า
เสื้อผ้าดีๆเลยอ่ะ
ไอ้จา
โอ้โห ใส่ถุงมาอย่างสวย
เหมือนจะมีกระดาษนะเนี่ย
นี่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 กางเกง
ฮะ โอ
อื
อ๋อท่านเขียนบอกไว้แล้ว
้
ม
ว่าคือกางเกง
เฮ้ยเอาถุงนี้
แสดงว่าหลังนี้กางเกงล้วน
เอาถุงนี้ไปให้คุณพ่อเลยไหมแล้วให้คุณพ่อไปเลือกเอาอันอันไหนใส่ได้
ๆดี
ดีไหม
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
มีป้ายบอกอยู่
โอ้พ่อใส่ไม่ได้แล้วถ้าไซส์ใหญ่อ่ะ
อาศัยใหญ่พ่อน่าจะใส่ไม่ได้
โอ้
เออ
เหรอ
หุ่นพ่อน่าจะเล็กกว่าทุกคนเลย
อันนี้คือลังที่สอง
โอ้
มาเดี๋ยวเราไป
อ้าว
เรื่อยๆเลย
ไปเร็วๆเลย
อ้าว
โอ้
อ่าห้าทีแล้ว
สุดเซอร์ไพรส์ใน เอฟ ซี
อืม
โอ้โห
สองลังแล้วใช่ไหมสองเหลืออีกสามนะฮะตอนนี้ เอฟ ซี ทุกท่าน
นี่นะท่านผู้ชมสุดตื่นเต้นนะกัปตันก็รีบนะ
งานนี้จะไม่ได้เห็นเลยถ้ากัปตันไม่แกะนะครับเนี่ย
อืม
โอ้โห
ต้องขอบคุณกัปตันมาก
ครับผม
ของเยอะมากเลย เอฟซี
เฮ้ย
นะครับเอา
เฮ้ย
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเป็นถุง
เฮ้ย
เอ
ปึ๊บ
โอ้ผ้าอนามัย
า
อันนี้คือ
ของใช้
สำหรับ
เดี๋ยว
จำเป็น
อาจจะไปน้องสีน้องสอนหรือเปล่า
ไปที่ลาวเนี่ยเขาไม่มีนะตัวเนี้ยใช่เขาแบบโอ้
อื ม
ขน
จำเป็น
ขน
ม
มโอ้โห
โอ้ ขนม
ของเล่นก็มีขนมแบบเป็นของเล่นก็มี
ไอ้ยา เสื้อผ้าเด็ก
ไอ้ยาอันนี้
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ยา
ตุ๊กตาโดเรมอน
โดเรมอนอยู่ตรงนี้แล้ว
โดเรมอน
ขอประตูพิเศษที่
นี่โดเรมอนแล้วเชือกเหลืองๆเนี่ย
ไอ้ยา
อันนี้เป็นเสื้อผ้า
เขาส่ง
ไม่ใช่นะ
เด็ก
มาให้เราหรือเปล่านะ
อ๋อเสื้อผ้าเด็ก
ไอ้ยา
เราเลือกออกมาต่อ
เสื้อผ้าผู้ชายไซส์ใหญ่
โอ้ไซส์ใหญ่
วงเล็บมาด้วย
อ๋อไซส์ใหญ่
โอ้เขาทำมาดีเนาะ
ไอ้ยอ
เสื้อผ้าผู้ชายไซส์ใหญ่
คือเขาก็ซีลแพ็คมาให้อย่างดีไง
จัด สุดยอดเลยสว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 ย
เขาทำมาดีมากเลยอ่ะ
วางก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกทีนึง
สวยครับสวย เออเอา
ต่อไปรัว
ไป หลังที่สี่
แต่ผมต้องนั่งแล้ว
หลังที่สี่จะมาแล้วครับทุกท่าน กัปตันแกะจนแขนบวมแล้วตอนนี้เยอะเหลือเกิน เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ เอฟ ซี
โอ้เอาเอาเฮ้ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นกัปตัน
เอ้ยเอ้ย
ๆเฮ้ยรีบดีกว่าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวทุกคนจะ
มันแปดเกินแปดหน่อยนึงก็ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้
ไม่ไม่เป็นไรหรอก
นะ
เออสิบก็ได้
เออ
ไม่ดีกว่า
อึบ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 
เออไม่เป็นไรหรอกเฉลี่ยเยอะ
อึบ
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นกัปตันใจเย็น
เฮ้ยเออ
เฮ้ยอย่าไปของพี่นายด้วย
ไม่ต้องเออ
ๆโอ้โหเสียว มันเหมือนจะมาตัดตรงนี้เลยเมื่อกี้นี่
อ่ะพร้อมแล้วทุกคน
อ่าห้าสี่สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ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 
เฮ้ย เฮ้ย
กระเป๋า
เอายู
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรน่ารักมากเลย
ยาว
อุ
ไอ้ยา
้ย
ว
โอ้ขอบคุณ
เฮ้ย
มีป้าย
มากๆครับ
ป้ายป้ายยังอยู่ยังไม่ได้แกะเลย
ด้วยยังไม่แกะ อ้ยะ
ไอ้ยอ
ของน้องกรแน่เลยตัวเนี้ย
ฮะ อะไรวะ
ดูสิมัน
ปานยกดิ
จากที่มันหกอยู่แบบเนี้ย
ไอ้ยะ
ยอ
ปุ๊บขึ้นมาแบบนี้แล้วเห็นไหม
ไอ้ยะ
กระเป๋า มีของด้านในด้วยนะ
มีของเหรอเปิดดูดิ
ไอ้ อ้าวอ้าวให้เรียบร้อย
อืม
เสื้อผ้าไหม
อ๋อเป็นเสื้อผ้า
บิ๊กบึ้มเลย
อ๋อเสื้อผ้า
อ๋อเป็นเสื้อผ้านะครับอืม
นี่ เอฟ ซี เป็นเสื้อผ้าอ่ะโอเค
เนี่ย
กระเป๋าใหม่นะเนี่ยผ้ายังไม่ออกเลย
แล้วนี่ด้วย
เฮ้ย
นี่คืออะไรเอ่ย
ฮะ
ของใหม่ด้วยนะ
ของใหม่นะเนี่ย
อู้
โอ
แจ๋วเฮ้
อู้
้
ย
ยังไม่หมด
อู้นี่ก็กระเป๋า
อย่าเพิ่งฉีกอย่าเพิ่งฉีก
เพียบกระเป๋า
ไอ้ยอ้
โอ ของผู้หญิง
นี่
อันนี้กระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไม้ดูก่อน
ดึงเดินนี่เลย
ไอ้ยอ
ไอ้ยอ
กระเป๋าใน เอฟ ซี
ไอ้ก้าปล่อยยัง
ผู้ยังสวยอยู่เลยนะนี่
ปึ๊บนี่
ผ้าพันคอ
ไม่ต้องรื้อดอกเดี๋ยวมันเอาเข้าไม่ไม่ไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ
อ่ะโอเค
โอเค
เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน
อ่าให้ดู
ครับผม
ให้ดูขาวขาว
ปล่อยยัง
โอ้โหกองเบลเลอร์บลาเลยครับ เอฟ ซี ตอนนี้
กล่องสุดท้ายครับ
กล่องนี้ผมว่าบวมสุดนี่น่าจะแน่นไปด้วย
บวมมากเลย
ตุ๊กตา
โอ้โหน้องบอลดีใจใหญ่เลยนี่สิ
ฮะ
มันน่าจะเป็นตุ๊กตา
อ่าผมผมดูแล้ว
ลุ้นสุดเลยลุ้นสุดเลย
เต็มรถเต็มรถอยู่
เดี๋ยวชูอันนี้ดิชูดิ
เอานั้นเหรอ
เออ
ยอ
เจ้าอย่าถามถ้าเจ้าถามเจ้าจะอึ้งในคำตอบว่าจะเอาอันไหน
เหรอเพราะว่าน่าจะใช่แล้วล่ะ หนูไม่เอาเหรอตุ๊กตา
เอาไปให้ลูกดีกว่า
เอาไปให้ลูกๆดีกว่าไอ้ยา
เด้ออะไรเด้อเจ้า
ฮะ
เขาระบุอยู่ในไลน์นะเอาให้ใคร ไม่เป็นไรเราคุยกันสนุกสนุกเฉยเฉย
อืมเขามีรายละเอียดอยู่ หนึ่งสองสามปุ๊บ
ไอ้ย
อู
ปุ๊บ
า
อือหื
้มีกรอบรูปด้วย
อ
เฮ้ย
อันนี้คือกระปุก
มี
อะไรอ่ะ
ออมสินนะเนี่ย
มียาดมยาดม
มียาดมมาเรื่อยเลย
แกเป็นเวียนศีรษะ
โอ้
เฮ้ยยูนิคอร์น
อืม
เป็นเป็นออมสิน
เฮ้ยมันมีแต่ของใหม่ที่ป้าย
ตุ๊กตา
อันนี้ตุ๊กตา
ป้ายยังไม่ได้เอาออก
ใช่ใช่
ล้วนๆเลย
เลยนะ
ตุ๊กตาแบบใหม่ๆน่ารักมากเลย
นี่สังเกตดูสังเกตดูว่าป้ายมันยังมีทุกตัวเลยนะ
ปึ๊บปึ๊บ
ใช่ใช่
ใช่ของใหม่เลย
ครับ
มันเป็นมีป้ายอยู่ทุกตัวเลย
อันนี้เป็นเสื้อผู้
เสื้อผู้หญิง
ผู้ชิง
หนักเนาะ
โอ้
อะ
ฮึดยะ
มีตัวเล็กตัวใหญ่อยู่
โอ้โห
โห
เสื้อผู้หญิงครับ
ลมพูด
เยอะนะเนี่ยเพราะมันหนัก
เยอะมากเลยอืม
เขาอัดอัดอัดมาเลยอะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะเอาอย่างนี้กัปตัน
ใช่
ดูเนื้อผ้าอย่างดีเลยนี่
เราใส่ไว้เหมือนเดิมดีไหม
ครับ
ได้ดีดีเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน
ในลัง เออ
เก็บไว้เหมือนเดิม
ล่าสุดก็
โอเค
สิบแล้ว
ของทั้งหมดห้าลังเนาะ
ครับ
ก็ได้เห็นของกันหมดแล้ว แล้วก็ขอบคุณนะฮะทาง
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
อือฮึ
อืม
เมตตามาเดี๋ยวเราจะขึ้นปกให้ดูนะฮะว่า
เอฟซี ท่านนี้
ใช่
ในช่องอ่ะเขาจะเป็นโปรไฟล์รูปแมว
อือฮึ
อ่าจำได้ไหม
อือฮึ
เอฟซี
อ่า
แล้วบอก
คุณ F
เอฟ ซี ทุกท่านที่จะรับชมคลิปด้วยหน้าปกอาจจะเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
ฮะ
ทุกช่องหน้าปกคลิปนี้อาจจะเหมือนกัน
ใช่
ปกตัวนั้นอยู่ไหน
นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณ นะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เนาะ
ทางผู้ใหญ่ใจดี ใช่
อ่า
อ่าโอเค
ที่เพื่อนมาคอมเมนต์เพื่อนจะใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปแมวนะก็สามารถทักทายเพื่อนได้ตรงนั้น
ครับ ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
โอเคครับผม
โอเค
ถือว่า
ขอบคุณเพื่อนมากๆครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็จะเข้ากล่องแล้ว
ได้ของมาแล้วนะ
ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ไอ้ยอเยอะจัดนะครับ
แล้วก็เอสช้าค่ะนะ
เอ เค ซี ยู ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม